สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระ ส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับ เป็นพระปิดตา นี่นะครับ พระปิดตาไม้แกะนะครับ หลวงปู่รอดนะครับ วัดโคนอนนี่นะครับ หรือพระปิดตาไม้โพแกะของท่านนั่นเองนะครับ นี่ ลงรักเก่าๆเดิมๆกันมาเลยนะครับเนาะก็ดูศิลปะนะครับนะ ผมดูเป็นของหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับ แล้วก็ดูไม่ได้ดูธรรมชาติรักนะครับนะครับ รักเก่าๆจะออกเหลือบๆน้ำตาลนะครับ แล้วดูไม่ได้ไปดูไขรักเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะดูธรรมชาติรักนะ เต็ดตัวไปครับมันๆกันเลยนะวันนี้นะนี่นะครับ นี่นะรักเก่านะดู ก่อนลงกล้องนะครับ ดูก่อนนะเห็นไหมครับ รักเก่าจะออกเหลือบๆน้ำตาลอย่างนี้นะมันมีแต่มันไม่ใช่ดำดำดำด้านๆนะครับนะเห็นไหมครับ เนี่ยธรรมชาติของรักแท้นะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ มีการไล่ลำดับนะครับเนาะเห็นไหมครับเลือบๆนะครับนี่น่ารักดีนะครับเนาะ ด้านล่างเป็นอย่างนี้นะครับเนาะเพราะ เขาจุ่มรักแล้วเขาตั้งไว้อย่างนี้ไงเออนะครับเนาะ ให้รักมันแห้งนะนะครับนะครับผม เนี่ยดูธรรมชาติความเก่าของรักนี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะพระปิดตาไม้แกะนะครับเนาะสร้างหลายสำนักนะครับ ก็มีแต่เกจิยุคเก่าๆนะครับ ของหลวงปู่บุญก็มีนะครับเนาะ มีหลายๆหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมก็มีนะครับ แต่นะครับ องค์นี้ผมดูศิลป์ไปทาง หลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับ ผมนะแล้วก็เนี่ยรักมันเก่าถึงยุคแล้วนะเห็นไหมครับ นะครับหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ผมนะ นะครับ หลวงปู่เอี่ยมท่านถึงไปออกพระที่วัดโคนอนไงครับเพราะสมัยก่อนนะครับ หลวงปู่รอดเหมือนท่าน เหมือนท่าน เหมือนท่านแบบ ไม่ทำตามแบบธรรมเนียมขนบธรรมเนียมในคือในวัดนะครับนะครับ ท่านไม่ค่อยจะอะไรกับใคร ท่านก็เลยโดนย้ายไปวัดโคนอน นะครับ แล้วหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ด้วยความที่รักและนับถืออาจารย์ก็เลยย้ายไปวัดโคนอนด้วยนะครับผมนะแล้วตอนนี้ยุครอห้านะครับเนาะยุครอห้านะครับเนาะ ยุครอห้าท่านก็เลยย้ายหลวงปู่เอี่ยมมาวัดหนังนะมันก็เป็นประวัติคร่าวๆอย่างนี้นะครับ เหมือนน่าจะยุครอสี่หรืออะไรเนี่ยนะครับเนาะ เหมือนหลวง เหมือนหลวงปู่รอดวัดโคนอนท่านไม่ ท่านไม่ถวายอะไรในวังนี่แหละครับเนาะเหมือนแบบ เหมือนแบบแสดงความไม่เคารพนะนะครับ ในยุคน่าจะยุครอสี่นะครับถ้าถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะครับเนาะท่านก็เลยโดนย้ายวัดไปวัดโคนอนก็สมัยนั้นก็คือเหมือนวัด ชนบทวัดไม่เจริญแล้วกันนะประมาณนั้นนะครับเนาะเหมือนการทำโทษไกลๆนะครับเนาะแล้วหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอ่ะตอนนั้นท่านเป็นศิษย์หลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับท่านก็เลยขอย้ายตามอาจารย์ไปวัดโคนอนด้วยนะ นะครับ แล้วพอยุครอห้านะครับ ในหลวงรอห้าท่านก็ย้าย หลวงปู่เอี่ยมมาวัดหนังนะครับด้วยความที่ท่าน ท่านรอห้าเนี่ย ท่านนับถือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังมากๆนะครับผมนะก็ขนาดไปประพาสยุโรปอ่ะยังขอคาถาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังไปนะครับเนาะไอ อิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับที่เรารู้ๆกันนะครับหรือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านั่นแหละนะเพื่อนๆนะครับนะ ก็เช่นเคยนะครับผมนะก็มาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะก็ วันนี้มาเจอกันเวลาปกตินะครับก็ จริงๆก็ยังมีเก็บตกอยู่เหลืออีกสามเจ้านั่นแหละนะครับ แต่พอดีนะครับเด็กเด็กๆนะครับเด็กๆเขาเขาไม่ได้เรียนซัมเมอร์แล้วนะครับพอดีหยุดสงกรานต์นะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็ต้องรีบวิ่งงานแล้วก็กลับมารับเขานี่แหละนะครับตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับมันก็เลยดูวุ่นวุ่นวายๆหน่อยนะครับแต่วันนี้ มีสามเจ้าแต่มันคือมันไม่ต้อง คือมันไม่ต้องกังวลกลับมารับเด็กไงครับนะมันก็เลย คือไม่ได้ซีเรียสแล้วนะครับก็ทำอะไรเสร็จแล้วค่อยออก วิ่งงานนะครับผมนะเหลือสามเจ้าก่อนที่จะหยุดสงกรานต์พรุ่งนี้นะครับผม ก็มานะวันนี้นะครับนะครับ ก็มานี่นะครับที่ทำให้ผมเป็นว่าหลวงปู่รอดวัดโคนอนก็เห็นนะดูวงแขนนะพี่นะครับนะครับผมชอบเนี่ยดู วงแขนนะครับท่านจะเป็นเอกลักษณ์นะนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นสี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็ขาเห็นไหมครับนะ ขาจะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะพี่นะ แล้วก็จะเป็นลักนี่แหละนะครับ เพราะวัดโคนอนท่านจะเหมือนเนี่ยนะครับจะเหมือนจุ่มลักนะครับถ้าเป็น หลวงปู่บุญจะเหมือนพวกเน้นทาชาตินะนะครับเนี่ยนะครับเนาะเห็นไหมครับ แล้วก็ หลวงปู่รอดท่านจะเสียนเล็กๆนะครับเห็นไหมครับพระปิตาท่านจะเสียนเล็กๆนะครับเหมือนเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ นะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับเนาะสำหรับคนที่ดูพิมพ์ดูตำหนินะครับเนาะนะครับพระพิมพ์นี้ทำมาจากเนื้อไม้นะครับนะถ้าคุณจะเอาเนื้อไม้ไปเข้าเครื่องปั๊มให้มันเหมือนกันหมดมันก็ไม่ใช่นะครับ เนื้อไม้ก็คือพระ handmade หรือพระทำมือนะครับเนาะค่อยๆแกะไปจากไม้โพนะ นะครับแกะไปทำไปจุ่มรักไปมันก็เห็นไหมครับแต่ดูศิลปะนะครับมันเป็นพระที่ ออกไปแนวเครื่องรางนะครับนะพระทำมือนะครับเห็นไหมครับ ให้ดูศิลปะนะครับมือเสียนเล็กนะครับแขนนะครับ ขานะครับแล้วก็ ดูลักดูอะไรให้มันเก่าถึงยุคนั่นเองนะคุณพี่นะครับก็ดูหลายๆองค์นะครับผมนะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับนะ เสียนท่านจะเล็กๆเห็นนะ <laughs> เห็นไหมครับนะแขนจะสี่สิบห้าองศาแล้วก็ไอเนี่ยนะครับเนาะเนี่ยปิดตาไม้โพแกะนะครับ ก็นะครับเล่นทั่วๆไปเห็นไหมครับนะเสียนเล็กๆแขนนะครับเนาะนะครับ นี่นะเล่นทั่วๆไปเว็บพระเว็บ ไอพันทิปพันเทิบเล่นทั่วๆไปนะครับเห็นไหมครับ ปิดตาไม้โพแกะนะครับปุรอดวัดโคนอนนะครับเสียนท่านจะเล็กๆนะเห็นไหมครับ เป็นเอกลักษณ์ที่ที่ทำให้ผมนะครับ ใจผมไปทางนั้นนะครับใจผมมาทางเนี่ยหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับแต่ลักอะไรมันเก่าอยู่แล้วเห็นไหมครับเสียนเล็กๆดูวงแขนสี่สิบห้าองศาแล้วก็เห็นไหมครับ ขานะครับนะครับขาทับกันเห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้นะมีไหนไหมครับ นะ แล้วก็สำนักนี้จะเป็นนี่นะครับอันนี้ ลงรักปิดทองนะครับอันนี้ลงรักเฉยๆนะครับเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะ ไหนๆเป็นเพื่อนพี่ก็นะครับเดี๋ยว อีกองค์ละกันนะครับก่อนที่จะไป นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับเศียรเล็กๆนะครับแขนที่พระสารแล้วก็เนี่ยดูขาเห็นไหมครับนะแล้วก็ลงรักนะครับ อ่ะ จะมีเอาไปไหนๆก็นะครับมาอีกสำนักหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นหลวงปู่บุญนะคุณพี่นะครับนะ ก็ จริงๆผมก็ลังเลกับสองสำนักนี้แหละครับแต่ดูไปดูมามันก็มีจุดที่ ที่ผมให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับผมนะนี่อ่ะนะครับ นี่นะครับหลวงปู่บุญนะครับเนาะปิดตาไม้แกะนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับจะได้ชัดเจนนะครับไหมครับนะหลวงปู่บุญนะคุณพี่นะครับ นะเห็นไหมครับเศียรท่านจะโต นะครับแล้วแขนท่านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเศียรท่านจะโตเห็นไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็คล้ายๆกันนะครับแต่เศียรท่านจะโตเห็นไหมจะทาชาตินะครับเนาะพระท่านจะเป็นแนวๆนั้นนะครับหลวงปู่บุญนะครับเนี่ย เห็นไหมครับขาเหมือนกันนะฐานเหมือนกันนะครับแต่เศียรท่านจะโตนะเห็นไหมครับ ก็เลยเห็นไหมครับนะ อันนี้ก็ลงรักนะครับ ก็ง่ายๆนะครับเนาะผมเข้าใจอะไรผมก็อธิบายให้เพื่อนๆพี่คือเข้าใจอย่างไงนี่ครับหลวงปู่บุญดูเศียรท่านนะครับ ขาเหมือนกันนะครับลงรักเก่าเหมือนกันนะครับ เพราะ หลวงปู่บุญก็เกจิยุคเก่านะครับหลวงปู่รอดก็เกจิยุคเก่านะครับผมนะ หลวงปู่รอดเป็นเกจิอาจารย์ เป็นอาจารย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผม มาเพื่อนพี่นะครับมาลงกล้องนะครับผม ก็ให้ดูกันหลายๆอย่างนะครับนะหลายๆข้อมูลหลายๆข้อมูลนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับผมนะ ก็นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเราเป็นศีลของหลวงปู่รอดนะครับ วัดโคนอนนะครับพระปิดตาไม้โพธิ์แกะนะครับผมนะ ดู เพื่อนพี่ดูธรรมชาติรักเก่าไหมครับ มันจะออกมันๆออกเหลือบๆน้ำตาลอย่างนี้นะพี่ครับรักเก่ามันจะไม่เห็นไหมครับ มันจะไม่แห้งนะครับมันจะออกชื้นๆนะครับนะ ชื้นๆเหมือนใหม่แต่ไม่ใหม่ดูไข่รักนะพี่นะนะดูนะครับ นี่นะครับ ดูรักนะครับผมนะ ถ้านะครับตะกรุดเก่านะครับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดนางตะกรุดใครก็ช่างถ้ามีรักอย่างนี้นะครับนะครับเปอร์เซ็นต์แท้สูงนะครับผมนะเพราะเป็นรักเก่านะครับ นี่นะครับด้านล่างก็ เขาจุ่มรักแล้วเขาตั้งกันนะวันนี้นะเราก็เข้าใจได้นะครับ ดูให้ดูนะฮะรอยเหนอะไหมครับ <laughs> ตั้งเสร็จพอแห้งเสร็จก็ดึงขึ้นมามันก็เป็นเหนอะนะครับเนาะนะครับเหนอะที่มันติดกับกระดานติดกับอะไรนั่นแหละที่เขาตั้งไว้นะครับผมนะ นี่นะครับแล้วดูอีกทีดูรักนะครับรักแท้นะครับเนาะ ตรงหน้าท่านเห็นไหมครับจะออกเหลือบๆน้ำตาลนะครับเป็นธรรมชาติรักสมัยนั้นนะครับผมนะ นี่ นี่นะครับผม เนี่ยดูนะครับเนาะรักเก้านะครับนะดูไข่รักนะ นี่เห็นไหมครับดูตรงซอกแขนนะไข่รักนะครับเนาะ มันจะเกิดตามธรรมชาตินะครับมันไม่จำเป็นต้องไปอบต้องไปเร่งให้เขาดูเก่าดูเป็นเกิบๆไม่ใช่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่เนี่ยรักนะธรรมชาติรักนะครับ เพราะรักนะครับ ต้องดูเหตุและผลของรักนะครับเนาะรักเขา ผมถามเพื่อนพี่นะครับนะรักเขาลงไว้เพื่ออะไรนะครับ นะครับอ่าคำตอบมันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับนะ เขาลงไว้เพื่ออะไรนะครับเขาลงไว้เพื่อรักษาสภาพเชือกรักษาสภาพพระ รักษาสภาพสิ่งที่เขาหวงแหนนั่นแหละนะมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ ถูกไหมครับนะครับมันไม่จำเป็นต้องรักมันต้องเก่ามันไม่ใช่นะพี่นะมันเก่าแบบมีเหตุและผลดูดูการเซตตัวของเขาเห็นไหมครับ นะนี่นะครับ ย่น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 นะครับเนาะนี่ การเซตตัวของเขานะครับแต่เขาก็ยังนะคุมอยู่นะครับเพราะเขาต้องรักษาสภาพเนื้อไม้นะครับที่อยู่ข้างในนะครับผมนะ นี่นะครับผม นะก็ดูอีกทีนะครับดูด้านหน้าอีกทีนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้านะครับเนาะ ดูความเก่านะครับเนี่ยใต้แขนนะครับเนาะ ไขลักนะครับเนาะความเก่าของลักนะครับแล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ตรงเสียนนะครับผมนะ ก็นะครับบางคนมันแบบบางคนมันแบบ คือชอบพูดกันนะครับว่า ทำได้หมดอะเก๊ทำได้หมดอะนะครับรักเก่ามันทำได้หมดละความเก่าอันนั้นอันนี้มันทำได้หมดนะครับ เออนะครับเนาะบางทีผมอยากจะย้อนถามว่ามันทำได้หมดอะนะครับ คุณไม่ทำมาขายล่ะเออ คุณเอารักอย่างเงี้ยนะครับใส่ในตะกรุดมาขายผมก็ได้ถ้าคุณไม่มีที่ขายนะนะครับ รักอย่างนี้ผมรับซื้อนะครับเออไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาด้อยค่าคนอื่นหรอกนะครับ ถูกไหมครับ ธรรมชาติความเก่ามันทำได้หมดมันทำได้หมดไอ้ตำหนิผมว่าที่คุณบอกมันทำได้มากกว่าอีกมันทำได้มานานแล้ว นะครับ ผมจะบอกไว้ให้นะครับมันมีโรงงานแถวเมื่อหลายสิบปีก่อนมันมีมันมีโรงงานแถว ผมขอเอ่ยชื่อนะครับเนาะแต่ผมเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับมันมีแถวท่าข้ามนะครับเนาะ ท่าข้ามนะครับ มันจะมีโรงงานปั๊มเหรียญนะอันนี้ผมพูดแบบว่าที่เคยเห็นนะครับเนาะ มันจะมีโรงงานปั๊มเหรียญนะครับแล้วเขาจะเก๊เหรียญปีสองกว่าสามกว่าที่มีราคาแพงๆนะครับ ปีหนึ่งเขาออกไม่เยอะนะครับแล้วแม่งเก๊ดีมาก นะครับไอ้ติ่งขอบติ่งขอบอะไรที่คุณดูกันนะนะครับไอ้จุดนั้นจุดนี้ผมบอกไว้เลยเก๊ดีมากนะครับผมเผลอๆทุกวันนี้แม่งเล่นไม่แท้หมดแล้ว เขาออกไม่เยอะนะครับแล้วเขาออกมา เขาออกมาแล้วเขาออกไม่เยอะแต่เขาอยู่ได้ทั้งปีอ่ะ เอาแค่นี้นะไม่มีนะ นะครับติงจุดจ่ายตังค์นะครับเพื่อนๆพี่ว่าแปลกไหมนะครับมันเกิด มันไม่ได้เป็นตำหนิมันไม่ได้เหมือนโค้ดที่เขาตั้งใจทำอ่ะนะครับ แต่มันเป็นตำหนิที่เกิดมาจากบล็อกชำรุดนะครับ บล็อกมันใกล้จะแตกนะครับนะ ตรงนั้นขีดตรงนั้นขีดตรงนี้แต่คนมันเอามาทำเป็นจุดจ่ายตังค์แต่ก็แปลกเหมือนกัน นะครับ บล็อกมันแค่จะแตกใช่ไหมครับพระมันน้อยอยู่แล้วนะครับสมมุติบล็อกหนึ่งมันสร้างได้หมื่นเหรียญสมมุตินะครับเนาะมันจะมีไอ้บล็อกจะแตกประมาณ แปดพัน นะครับแล้วมันจะมีอยู่จุดตรงนั้นนะครับ แปดพัน นะครับเอ้ย แปดพัน เนี่ยคือไม่มีนะครับ สองพัน เนี่ย สองพัน เนี่ยคือมีนะครับผมนะแต่ไปไปมาเอาไอ้จุดจ่ายตังค์อะนะครับ มาเล่นหาว่าพระมันต้องแท้แต่ไอ้ไม่มีตำหนิไอ้พวกนั้นอะแม่งเก๊ แต่แปลกไหมนะครับมาเล่นหาไอ้จุดนั้นจุดนี้จุดจ่ายตังค์ไปไปมาไอ้จุดจ่ายตังค์แม่งมีขายกันทุกวัน เอามาจากไหนทั้งที่พระแม่งมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เกิดจากการที่แบบเขาตั้งใจทำอ่ะนะครับมันเกิดจากการปั๊มที่บล็อกมันจะแตกนะครับแต่ไปไปมามาชี้จุดจ่ายตังค์ชี้จุดจ่ายตังค์ไปไปมาจะซื้อขายกันจุดจ่ายตังค์นั่นแหละ ทั้งทั้งที่พระมันน้อยแต่มีขายกันทุกวันเป็นจุดกะเกณฑ์กันไปหมดว่าเออพระรุ่นนี้มันต้องมีตรงนี้ที่ว่าจุดจ่ายตังค์มันแปลกดีไหม นะครับ เออนะครับแล้วมันก็มีอย่างนี้แหละนะครับพี่ครับ มันก็มีอย่างนี้ <laughs> ที่ผมบอกนะว่า พระนะครับพระเหรียญก็อย่าลืมดูเนื้อหานะครับแล้วบางทีมา พระสามกว่าสี่กว่าโอ้โหมันวิบวับวิบวับผิวไฟผิวไฟ ไฟอะไร บางทีมันมีน้ำยานะพี่นะที่ทำให้แบบผิวไฟนะครับอันนี้ก็ต้องแบบ ก็ต้องดูกันดีๆแล้วกันนะครับก็บอกได้แค่นี้แหละนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับว่า มันแยกไม่ออกอะนะครับบางทีรุ่นแบบบางองค์ทำมาก็โอ้โหเมื่อหลายสิบปีก็ บางคือบางรุ่นแล้วกันนะครับเนาะนะครับจากเก๊สมัยก่อนโค้ดไม่ใช่ทุกวันนี้ก็เล่นไปแท้กันอะไรกันไปก็เรื่อยเปื่อยก็ก็ตามสบายนะเว้ยนะ ก็ถ้าใครสะสมก็ดูดูหน่อยนะครับเนาะแต่ถ้าใคร พาณิชย์ก็ไม่ต้องอะไรเขาเล่นอะไรก็เล่นอย่างนั้นแหละนะครับเอาเงินเข้าบ้านจบนะครับน้องก็ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับแล้วแต่จุดประสงค์ของเรานะครับผมนะ ก็ โอเคนะพี่ๆนะครับเนาะ ก็ที่ผมเห็นผมอะไรผมก็เล่าให้ฟังนะครับเนาะที่ก็ให้ระวังระวังกันนะครับผมนะ มันก็เป็นวงการก็มีแค่นี้แหละครับมันไม่มี ถูก ต้องไปทั้งหมดมันไม่มีผิดไปทั้งหมดนะครับนะก็ ก็หาข้อมูล แล้วก็ ไปตกผลึกความคิดกันเองนะเพื่อนๆพี่นะมันก็อยู่แค่นั้นเองนะครับเนาะบางคนแบบจะเล่นตำหนินะครับ ก็เล่นไปสินะครับแต่ไม่ต้องไปบูลลี่ว่าเฮ้ย มันเก่ามันทำได้นะเว้ยรักเก่ามันทำได้นะเว้ย คุณพูดอ่ะคุณไม่ต้องไปพูดหรอกนะครับคุณทำรักเก่าได้อย่างเงี้ยนะครับนะคุณ คุณทำมาขายเลย นะพี่นะคุณเอารักอย่างนี้นะครับเนาะ รักอย่างเงี้ย ใส่อะไรก็ได้ใส่ตะกรุดใส่พระเอามาขายเลยถ้าขายใครไม่ได้มาขายผมก็ได้นะครับผมนะ เพราะอะไรนี่นะนะรักพวกนี้มันเป็นรักนำเข้ามันเป็นรักจีนสมัยนู้นนะครับนะ แล้ว สองสี่น่าจะ สองพันห้าร้อย นะครับรักพวกนี้เขาไม่ได้นำเข้ามาจากจีนแล้วนะครับมันจะเป็นรักไทยมันออกดำๆมันออกดำๆเห็นไหมครับรักหลวงปู่เจือนะครับ ถ้าเขาทำได้ทำไมรักหลวงปู่เจือยุคหลังเป็นสีดำๆล่ะนะครับ ถูกไหมครับ ทำไมรักพระปิดตาวัดบาลสูงหลวงพ่อทองสุขทำไมเป็นดำๆบางองค์ไม่ใส่รักล่ะถ้ามันทำง่ายมันทำเก๊แบบที่คุณบอกอะ ที่คุณบอกว่ามันทำเก๊ทำง่ายมันทำได้ ทำไมเขาเขาระดับแบบ ทำพระขายเขาระดับทำพระแจกทำไมเขาไม่ทำล่ะทั้งๆที่อาจารย์เขาทำเพราะมันไม่มีมันทำไม่ได้ไง นะครับจะขายอะไรก็ขายไปจะเล่นตำหนิอะไรเล่นไปแต่อย่าไปบูลลี่สิ่งที่คุณไม่รู้มันปาปาก นะครับผมเล่นความเก่าผมก็ไม่ได้ว่าไปตำนงตำหนิผมไม่ได้ว่านะครับสะดวกดูก็ดู นะครับ แต่ไอ้พระตำหนิคุณนะครับนะ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่เคยไปขาย ผมบ้าขายผมว่าขายหมดไหลสายตรงสายโค้งคุณน่ะนะครับทำไมถึงไม่มีตำหนิทำไมเขารับซื้อล่ะ ถูกไหม ทำไมเขารับซื้อล่ะครับเหรียญหลวงพ่อโอภาสีอ่ะนะครับบล็อกราวบันไดไม่มีจุดจ่ายตังค์ทำไมเขารับซื้อไปที่ไหนก็รับซื้อแต่ตำหนิไม่มีนะ เออนะครับมันก็แค่นั้นเอง นะครับผมนะ มันเท่านี้แหละนะครับบางทีพระศึกแทบไม่มีอะไรหน้าหลังทำไมเขารับซื้อได้ล่ะแทบไม่มีอะไรให้ดูถูกไหมครับแล้วจุดสำคัญมันคืออะไรนะครับก็ผสมผสาน ใช้ดูกันนะเพื่อนพี่นะเราก็แค่นั้นเองนะครับผมนะก็โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ